สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวรรณกรรมเยาวชนเรื่องหนึ่ง ซึ่งแม้ว่าจะถูกเขียนขึ้นมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยที่ลึกซึ้งไว้ในใจของผู้อ่านทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี 100 เล่มที่เด็กและเยาวชนไทยควรอ่านด้วยค่ะ
ครับ
หนังสือเล่มนั้นก็คือ บึงหญ้าป่าใหญ่ค่ะ คำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ก็คือ อะไรคือมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เรื่องราวของมิตรภาพ ระหว่างเด็กชายสองคนในชนบท ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญและสะเทือนใจเกี่ยวกับการเติบโต แม้ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ตาม
ครับ เป็นผลงานชิ้นเอกของคุณเทพศิริสุขโสภา ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2560 เลยนะครับ
ค่ะ
ความพิเศษก็คือ ท่านไม่เพียงแต่ร้อยเรียงถ้อยคำแต่ท่านยังวาดภาพประกอบลายเส้นที่ เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาด้วยตัวเองด้วย
อ๋อ วาดเองด้วย
ใช่ครับ เรื่องนี้จริงๆ จุดเริ่มต้นมาจากการตีพิมพ์เป็นตอนๆในนิตยสารสตรีสารรายสัปดาห์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2512 ก่อนที่จะรวมเล่มครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2522 ซึ่งหมายความว่าเรื่องราวนี้เดินทางผ่านกาลเวลามาพร้อมกับสังคมไทยหลายยุคสมัยเลยทีเดียวครับ
การเดินทางที่ยาวนานขนาดนั้นยิ่งทำให้คำถามน่าสนใจขึ้นไปอีกนะคะ ว่าแก่นสารอะไรในเรื่องที่ทำให้มันไม่เคยล้าสมัยเลย เรามาเริ่มสำรวจจากจุดเริ่มต้นของเรื่องราวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือการพบกันของโลกสองใบที่ไม่น่าจะโคจรมาพบกันได้
ครับ
เรื่องนี้เล่าผ่านมุมมองของเด็กชายคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าผม ซึ่งเป็นภาพแทนของเด็กดีในอุดมคติของผู้ใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ คือเรียนเก่งเรียบร้อย
อยู่ในกรอบ อยู่ในโลกที่ปลอดภัยที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ เขามีจินตนาการเกี่ยวกับสถานที่ที่ชื่อว่าบึงหญ้าใหญ่ แต่ความฝันนั้นก็ถูกจำกัดไว้ด้วยความกลัวแล้วก็กรอบเกณฑ์ที่มองไม่เห็นนะคะ
และตัวละครที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดเรื่องราวทั้งหมดก็คือโทนครับ
โทน
ในสายตาของผู้ใหญ่และชาวบ้านเนี่ย โทนคือภาพจำของเด็กไม่ดีทุกอย่างเลย เกเร ก้าวร้าว ไม่มีพ่อแม่คอยอบรมสั่งสอน จนกลายเป็นบุคคลต้องห้าม ที่ผู้ใหญ่จะคอยเตือนลูกหลานตัวเองเสมอว่า อย่าไปคบนะ
อืม
โทนจึงเป็นเหมือนคนนอกของสังคมหมู่บ้าน ทั้งๆที่เขาเกิดและโตที่นั่นครับ
ดิฉันว่าการจับคู่ตัวละครแบบนี้คลาสสิกมากเลยนะคะ เด็กดีกับเด็กเกเร แต่ที่เรื่องนี้ทำได้ลึกซึ้งกว่าเรื่องอื่น ๆ คือ มันไม่ได้นำเสนอแบบแบนราบ
ครับ
โทนไม่ใช่แค่เด็กเกเร แต่ในโลกของเขา เขาคือผู้รู้ คือราชาแห่งพงไพร คือคนที่เข้าใจธรรมชาติอย่างที่เด็กในเมืองอย่างผมไม่มีวันเข้าใจได้เลย แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผมซึ่งเป็นเด็กในกรอบ สนใจคนแบบโทนได้ขนาดนั้นคะ ทั้งที่ผู้ใหญ่ก็สั่งห้ามเด็ดขาด
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ ผมคิดว่ามันคือความโหยหาในสิ่งที่ตัวเองขาด
อ๋อ
ตัวละครผมแม้จะมีทุกอย่างเพียบพร้อมในโลกของวิชาการ แต่โลกของเขาเป็นโลกที่แห้งแล้งขาดประสบการณ์จริง ในขณะที่โทนอาจจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยสีสัน ความตื่นเต้น แล้วก็ความรู้จากประสบการณ์ตรง จึงไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างเด็กสองคน แต่เป็นสงครามในใจของผมเองครับ
ระหว่างเสียงของผู้ใหญ่ที่คอยห้าม
กับเสียงหัวใจของตัวเองที่อยากจะก้าวออกไปผจญภัย ใช่ครับ
แล้วกำแพงในใจของผมก็ค่อยๆ พังทลายลงทีละน้อยเมื่อเขาได้สัมผัสตัวตนของโทนจริง ๆ ไม่ใช่โทนจากคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ มีหลายเหตุการณ์มากเลยค่ะ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองของผมที่มีต่อเพื่อนคนนี้
ใช่ครับ ผู้เขียนค่อยๆ เผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของโทน ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ แต่มันทรงพลังมาก
เช่นฉากไหนบ้างคะ
เช่น ฉากที่ฝนตกหนัก แล้วโทนก็อาสาไปส่งเด็กๆ ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย หรือตอนที่ผมกำลังจะถูกเพื่อนตัวโตกว่ารังแก โทนก็เข้ามาปกป้อง แต่เหตุการณ์ที่เป็นหมัดฮุกจริง ๆ ที่ทลายกำแพงอคติลงอย่างสิ้นเชิง คือตอนที่โทนยอมรับผิดแทนผม
อ๋อ ตอนที่ยอมถูกครูตีอย่างหนักโดยไม่ปริปากเลย
ใช่ครับ วินาทีนั้นผมคงตระหนักได้ว่า สิ่งที่ผู้ใหญ่พูดมาทั้งหมด อาจจะไม่ใช่ความจริงเลยก็ได้
และที่พื้นที่ที่มิตรภาพของทั้งสองคนได้เบ่งบานอย่างเต็มที่ก็คือ บึงหญ้าป่าใหญ่ สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่ฉากหลังธรรมดาธรรมดานะคะ เหมือนเป็นอีกหนึ่งตัวละครของเรื่องเลย
เป็นการสังเกตที่เฉียบคมมากครับ บึงหญ้าป่าใหญ่ในเรื่องนี้ทำหน้าที่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นเด็กเลย
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ เป็นโลกที่กฎเกณฑ์ของผู้ใหญ่เข้ามาไม่ถึง ที่นี่ไม่มีใครตัดสินว่าใครดีใครเลว มีแต่เพียงธรรมชาติและอิสรภาพ เป็นที่ที่โทนได้แสดงความเป็นผู้นำและความสามารถของเขาอย่างเต็มที่ และเป็นที่ที่ผมได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่ไม่มีในตำราเรียน
ค่ะ
คุณเทพศิริใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องได้อย่างงดงามมากครับ การพรรณนาถึงต้นไม้ ใบหญ้า สัตว์เล็กสัตว์น้อย มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจริง
ใช่เลยค่ะ และในพื้นที่ปลอดภัยนั่นเองที่มิตรภาพของพวกเขากำลังจะถูกทดสอบครั้งใหญ่ที่สุด เมื่อโทนเอ่ยปากชวนไปทำในสิ่งที่เรียกว่า ปล้น
ๆ ครับ
ซึ่งเป็นคำที่รุนแรงแล้วก็ท้าทายมโนธรรมของเด็กดีอย่างผมอย่างมหาศาลเลยนะคะ
คำว่าปล้นในที่เนี้ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยครับ มันเป็นบททดสอบความไว้เนื้อเชื่อใจที่หนักหน่วงที่สุด
ค่ะ
ผมในตอนนั้นต้องเลือกระหว่างมโนธรรมที่ถูกปลูกฝังมา กับความเชื่อมั่นในตัวเพื่อนที่เพิ่งเริ่มก่อตัว สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไปกับโทน
อืม
อาจจะด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรืออาจจะด้วยความชื่นชมในความกล้าของเพื่อน แต่ว่าความขัดแย้งในใจมันยังไม่จบครับ
ไม่จบจริง ๆ ค่ะ เพราะถึงแม้จะไปร่วมปล้น แต่พอได้ผลไม้มาแล้ว ผมกลับไม่ยอมกิน ฉากนั้นมันบีบคั้นมากเลยนะ
ครับ
ในหนังสือบรรยายความคิดของผมไว้ว่า ของขโมยมา มันเรื่องอะไรผมจะต้องไปกินให้ท้องตัวเองเปื้อน ประโยคนี้สะท้อนโลกทัศน์ของเขาที่ถูกขีดเส้นแบ่งขาวดำไว้อย่างชัดเจนโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
และนี่คือจุดที่วรรณกรรมเรื่องนี้ก้าวข้ามความเป็นเรื่องเล่าธรรมดา ไปสู่บทเรียนชีวิตครับ เพราะปมทั้งหมดถูกคลี่คลายลง เมื่อโทนไม่ได้แก้ตัวด้วยคำพูด แต่พิสูจน์ด้วยการกระทำเขาพาผมไปพบความจริงที่บ้านของยายปิ่นเจ้าของสวนครับ
เขาทำยังไงคะ อ๋อ
วินาทีที่ผมได้รู้ว่าการปล้นครั้งนี้ จริง ๆ แล้วคือการไปเก็บผลไม้ที่ได้รับอนุญาต เพื่อตอบแทนที่โทนคอยช่วยเหลือดูแลยายปิ่นเสมอมา โลกขาวดำของผมคงจะพังทลายลงในพริบตา และถูกแทนที่ด้วยโลกแห่งความเข้าใจที่ซับซ้อนและงดงามกว่าเดิม
มันคือการตระหนักว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด การตัดสินคนอื่นจากเปลือกนอก หรือจากคำพูดของคนอื่น เป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงพอความเข้าใจผิดทั้งหมดคลี่คลายลง มันก็นำไปสู่ฉากที่ดิฉันคิดว่าน่าประทับใจ และสวยงามที่สุดในวรรณกรรมเยาวชนไทยเรื่องหนึ่งเลย
ฉากแรกคำมั่นสัญญา
ใช่ค่ะ
เป็นฉากที่กินใจมากจริง ๆ ครับ มันคือการยอมรับและเห็นคุณค่าในตัวตนของกันและกันอย่างสมบูรณ์ที่สุด ผมซึ่งมีโลกแห่งความรู้ได้ให้คำมั่นกับโทนว่า
ต่อไปนี้ฉันจะอ่านให้แกแล้วก็เขียนให้แก ทุกคำที่ฉันอ่าน ทุกคำที่ฉันเขียนเป็นของแกโทน
ส่วนโทนผู้เป็นเจ้าของโลกแห่งธรรมชาติและประสบการณ์ชีวิต ก็ได้มอบโลกทั้งใบของเขาให้กับเพื่อนเช่นกัน เขาตอบกลับว่า
ค่ะ
บ้านนี้ฉันยกให้แก่ ต้นไม้นี้ด้วย สวนสัตว์นี้ด้วย ฉันยกให้ เรื่องทุกเรื่องที่ฉันเล่าต่อไปนี้เป็นของแก
ฉากแลกสัญญานี่เป็นอะไรที่ประทับใจมากค่ะ มันเหมือนการรวมโลกสองใบเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ คนหนึ่งมอบปัญญาความรู้จากตำรา อีกคนมอบปัญญาจากประสบการณ์และชีวิตจริง มันสวยงามแบบบริสุทธิ์มาก เป็นจุดสูงสุดของมิตรภาพในวัยเยาว์จริง
ถ้าจะสรุปแก่นเรื่องในช่วงนี้นะครับ คงหนีไม่พ้นเรื่อง มิตรภาพที่ข้ามพ้นอคติ แล้วก็การไม่ตัดสินคนจากภายนอกครับ
ๆ ค่ะ
แต่วรรณกรรมเรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ภาพฝันอันสวยงาม มันยังพาเราเดินทางไปสำรวจอีกหนึ่งสัจธรรมของชีวิตที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ ทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
ซึ่งแนวคิดนี้นำเราไปสู่ตอนจบที่ ทิ้งบาดแผลเล็กๆ ไว้ในใจผู้อ่านทุกคนเลยนะคะ
ครับ หลังจากฉากที่สวยงามนั้น ตอนจบของเรื่องกลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันสมจริงจนน่าใจหาย
ค่ะ
เมื่อเรื่องเล่าตัดภาพมาในอนาคต ผมเติบโตขึ้น ไปเรียนต่อในเมือง และได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอีกครั้ง เขาได้พบกับโทนเพื่อนรักในวัยเด็ก แต่ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม
บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความห่างเหินและแปลกหน้า มีประโยคนึงที่บรรยายความรู้สึกนี้ได้เจ็บปวดมากคือ ทันใดนั้นผมก็ประจักษ์อยู่ในใจว่า ความอบอุ่นเก่าๆของเราได้หมดไปแล้ว
ผู้เขียนเลือกจบแบบปลายเปิดที่สมจริงอย่างน่าเศร้าครับ ท่านไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปล่อยให้ความเงียบและความห่างเหินนั้นทำงานกับความรู้สึกของผู้อ่าน
อืม
มันสะท้อนความจริงที่ว่าเมื่อเราเติบโตขึ้น โลกก็จะขีดเส้นทางที่แตกต่างกันให้กับแต่ละคน ผมก้าวไปตามเส้นทางของระบบการศึกษา ในขณะที่โทนยังคงอยู่ในวิถีชีวิตแบบเดิม
กำแพงที่มองไม่เห็นของสถานะทางสังคม การศึกษาและวิถีชีวิตที่มิตรภาพในวัยเด็กเคยทลายลงได้ง่ายดาย
กลับถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และแข็งแกร่งกว่าเดิมเมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ครับ
ไทยเบาๆ อยู่หรือเปล่า ที่สุดท้ายแล้วการศึกษาและโอกาสในชีวิต ก็กลายเป็นตัวกำหนดเส้นทางและสร้างระยะห่างขึ้นมาระหว่างผู้คน
ครับ
แม้แต่เพื่อนที่เคยรักกันมากที่สุดก็ตาม เหลือทิ้งไว้ก็เพียงความทรงจำที่ถูกแช่แข็งไว้ในอดีตเท่านั้น
เป็นไปได้สูงครับ เพราะมันคือความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเสมอมา ความทรงจำยังคงงดงาม แต่ปัจจุบันกลับไม่อาจย้อนคืนได้อีกต่อไป บึงหญ้าป่าใหญ่จึงเป็นมากกว่าวรรณกรรมเยาวชนที่พูดถึงมิตรภาพใส ๆ แต่มันคือบทบันทึกการเดินทางของชีวิต
ค่ะ
การเรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่น และการยอมรับความจริงอันขมขื่นของการเติบโตที่มักจะพรากบางสิ่งบางอย่างไปจากเราเสมอ
ซึ่งนำมาสู่ประโยคสุดท้ายที่ทรงพลังและเป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ที่สะท้อนความรู้สึกของผมในวัยผู้ใหญ่ที่มองย้อนกลับไปนะคะ
ครับ มีข้อความหนึ่งจากความคิดของผมในตอนท้าย ซึ่งผมคิดว่ามันสรุปความรู้สึกสูญเสียนี้ได้ดีที่สุด เขาคิดว่าในโลกนี้แม้สักคนเดียวก็แทบไม่มีที่จะรักษาการมองเห็นอย่างวัยเด็กไว้ได้ ดวงตาฉันแข็งกระด้าง เพราะว่าฉันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทุกที ฉันอยากมีการมองเห็นอันอ่อนโยนแห่งวัยเยาว์ชั่วกาลนาน
การมองเห็นอันอ่อนโยนแห่งวัยเยาว์เป็นคำที่สวยงามและสะเทือนใจในเวลาเดียวกันนะคะ มันคือสายตาที่มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคนอื่น โดยปราศจากอคติ คือสายตาที่ไม่ตัดสินใครจากเปลือกนอก และเป็นสายตาที่มิตรภาพสามารถเบ่งบานได้อย่างบริสุทธิ์ที่สุด
ครับ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ผู้อ่านได้ขบคิดต่อว่า ในการเดินทางสู่ความเป็นผู้ใหญ่ของเราแต่ละคนนั้น เราได้เผลอทำการมองเห็นอย่างวัยเด็กนั้นหล่นหายไประหว่างทางบ้างแล้วหรือยัง
อืม
สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ